เด็กและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เกมการศึกษานะคะ ค่อยเด็กๆจับคู่ภาพที่มีเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะ เขาให้ภาพมาเรามาดูกันนะคะว่ามีภาพอะไรคะเด็กภาพกุ้งนะคะก อุงอกุ้งไม่ถูกกุ้งค่อยดูคำหน้าคำแรกนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เนยภาพอะไรคะภาพนกนอโอกอนก กอไก่เหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันนะคะจับคู่กันไม่ได้ต่อไป นออา นา เราดูพยัญชนะต้นที่กวางขีดเส้นหน้านะคะพยัญชนะต้นคือพยัญชนะตัวแรกของคำนะคะ คำนี้ค่ะกอโอวกบ กอไก่เหมือนกันไหมคะถ้าเหมือนกันแล้วเราจับคู่เลยอันนี้กวางขออนุญาตทำกับปากกานะคะเพราะเด็กๆจะได้เห็นชัดต่อไปค่ะแต่เด็กๆทำกับดินสอเหมือนเดิมนะคะ ช้างชอ อางอช้างไม่โท ช้างนะคะพยัญชนะต้นก็คือตัวชอ ช้างต่อไปค่ะช้อนชออนอช้อนไม่โท ช้อนชอช้างเหมือนกันไหมคะเหมือนกันจับคู่เลยค่ะเอ๊ะเมื่อกี้ นอหนูกับนอหนูเหมือนกันไหมคะนกกับนาเหมือนกันจับคู่เลยค่ะต่อไปค่ะ ถุง ถออุงอถุงนะคะ นี่ปอเอดอเป็ดนะคะ ไม่เหมือนกันต่อไปมาดูค่ะ อันนี้อะไรคะ นี่อะไรเอ่ยปูหรือเปล่า ปูไหมคะปออูปู ปอปลาเหมือนกันเลยจับคู่ค่ะ ต่อไปค่ะ ถอ อะงอถัง เจอแล้วถอถุงเหมือนกันจับคู่กันค่ะต่อไปค่ะ งออูงู งออ เงาะ เหมือนกันไหมคะพยัญชนะต้นเหมือนกันจับคู่กันเลยค่ะ เสร็จแล้วมีอีกหนึ่งใบนะคะเด็กๆต่ออีกใบหนึ่งนะคะนี่ภาพเสื้อสอเอือเสือไม่โทเสื้อนะคะพยัญชนะต้นคือสอเสืออันนี้รอเอือ เรือพยัญชนะต้นคือรอเรือนี้ มอเอ วอแมวพยัญชนะต้นคือตัวมอม้านะคะต่อไป สอเอือ เสือพยัญชนะต้นคือสอเสือ เจอแล้วสอเสือเหมือนกันจับคู่กันเลยค่ะ ต่อไปค่ะนี่อะไรคะรอโอถอรถ รถรอเรือเหมือนกับเรือเลยนะคะเราจับคู่เลยค่ะต่อไปค่ะ มออามาไม่โทม้า มอม้าเหมือนกันม้ากับแมวจับคู่กันค่ะต่อไปค่ะ ตอโอโตไม่ตรีโตะ ตอเต่านะคะ นี้มออือมือ อันนี้มอม้าต่อไป ขออะนอขันอันนี้ขอไข่ต่อไป ขอไอไข่ไม่เอกไข่ เหมือนกันจับคู่เลยค่ะ ต่อไปค่ะ มอโอดอมด มดกับมือมอม้าเหมือนกันจับคู่เลยค่ะ ตอเอียงอเตียงนะคะเด็กๆตอเต่ามีไหมตอเต่า มี จับคู่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะประเมินตนเองผู้ปกครองประเมินส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ